ทุกคนวันนี้เรามาทำหน้ากาก My Melody กัน สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nerdsbird นะ ช่องของเราก็จะเป็นช่องของงานศิลปะและงาน diy เจ๋งๆจากวัสดุเหลือใช้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ พี่ฝากกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราแน่ คลิปนี้เราจะมาทำหน้ากาก My Melody จากวัสดุเหลือใช้ ก่อนอื่นเราไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันก่อน แล้วเราไปเริ่มลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะทุกคน พี่จะเตรียมเศษโฟมขนาดใหญ่กว่าหน้ากากของเราเล็กน้อยมา1ชิ้น จากนั้นพี่จะใช้ปากกาเคมีวาดรูปหน้าของ My Melody ลงไปบนแผ่นโฟมแบบนี้เลย ต่อไปพี่จะใช้มีดคัตเตอร์คมๆ ค่อยๆแกะโฟมออกมา เพื่อทำเป็นต้นแบบของหน้ากาก My Melody แบบนี้เลยนะ ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆใจเย็น แกะโฟมออกมาทีละนิดนะทุกคน อย่าใจร้อน แกะโฟมเสร็จแล้ว พี่จะใช้เทปกาวแผ่นใหญ่ ปิดทับโฟมจนทั่วแบบนี้เลยนะทุกคน ที่เราต้องใช้เทปกาวปิด ก็เพื่อตอนทำเปเปอร์มาเช่ ตัวกระดาษจะได้ไม่ติดกับแบบโฟมของเรานะทุกคน ต่อไปพี่จะฉีกกระดาษหนังสือพิมพ์เป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้แบบนี้เลยนะ จากนั้นพี่จะทากาวลงบนกระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วติดกระดาษหนังสือพิมพ์ลงไปบนแบบโฟมแบบนี้จนทั่ว พี่จะติดกระดาษหนังสือพิมพ์จนทั่ว แล้วเอาไปตากแดดจนแห้งสนิท โดยพี่จะทำซ้ำแบบนี้ประมาณ 8-10 รอบนะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาแกะตัวหน้ากากออกจากแบบกัน โดยพี่จะใช้พลาสติกปลายแหลม ค่อยๆแซะตัวหน้ากากออกมาแบบนี้นะ ต่อไปพี่จะใช้กรรไกรตัดแต่งขอบของหน้ากากให้เรียบร้อยแบบนี้เลย พี่จะใช้มีดคัตเตอร์เจาะรูเป็นรูปวงกลม2รูเพื่อทำเป็นรูลูกตาแบบนี้นะ ต่อไปเรามาระบายสีกัน โดยพี่จะเริ่มจากการระบายสีรองพื้นด้วยสีอะคริลิกหรือสีทาบ้านสีขาวประมาณ 2-3 รอบนะ เสร็จแล้วพี่จะใช้สีอะคริลิกสีชมพูระบายเป็นส่วนกรอบหน้าและส่วนหูของ My Melody แบบนี้เลยนะ จากนั้นพี่จะระบายเกสรดอกไม้ตรงหูและระบายจมูกของ My Melody ด้วยสีอะคริลิกสีเหลืองแบบนี้นะ ต่อไปวาดลูกกระตาให้เป็นรูปวงรีด้วยสีอะคริลิกสีดำแบบนี้เลย ต่อไปพี่จะตัดเส้นดอกไม้วาดจมูกและวาดปากด้วยสีอะคริลิกสีดำแบบนี้เลย ขั้นตอนสุดท้ายพี่จะติดยางยืดหรือเชือกสำหรับมัดลงไปที่ด้านหลังของตัวหน้ากากแบบนี้เลยนะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วหน้ากาก My Melody ที่ทำจากเศษวัสดุของเรา หวังว่าน้องๆจะชอบคลิปนี้กันนะ พี่ฝากน้องๆกดไลค์เพจ Facebook Nerdsbird ด้วยนะทุกคนเผื่อน้องๆมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไร สามารถพิมพ์มาถามพี่ทางเพจ Facebook ได้เลย ยังไงพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างของ description นะ หากน้องๆชอบคลิปนี้ พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะ วันนี้พี่ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย